ฉันคือบุตรสาวแท้ๆที่พลัดพรากไปนานของตระกูลเจียง ในวันที่กลับมาพบครอบครัวอีกครั้ง ฉันได้ยึดห้องของลูกสาวบุญธรรม ฉีกชุดเดรสของเธอ และด่าว่าเธอเป็นบ้านนอกไม่รู้กาลเทศะ เจียงอี้ ลูกสาวบุญธรรมนั้นโคตรจนเสียสติ ด่าฉันว่า โถ่เสียน ผู้หญิงต่ำต้อย ฉันยังไม่ทันได้พูดอะไร พ่อเจียงก็ตบหน้าเธอหนึ่งฉาก เจียงอี้ เมื่อไหร่ลูกจะเข้าใจเหมือนเวียนเวียนบ้าง ลูกทำให้พ่อผิดหวังจริงๆ แม่เจียงก็มองเธอด้วยสายตาเย็นชา ไร้คุณค่า ไม่รู้สำนึก มองเจียงอี้ที่ล้มลงไปกับพื้น ฉันเพียงยิ้มเหยียด เจียงอี้ คราวนี้เธอก็ได้ลิ้มรสความเจ็บปวดที่ถูกครอบครัวทอดทิ้งแล้ว เมื่อแม่เจียงฟื้นขึ้นมา ฉันก็นั่งทำการบ้านเลขเขาอย่างเชื่อฟังอยู่ข้างเก้าอี้โรงพยาบาล เห็นเธอลืมตา ฉันรีบลุกขึ้นถามด้วยความห่วงใย คุณป้าตื่นแล้วหรือคะ รู้สึกไม่สบายตรงไหนไหม แม่เจียงยิ้มอ่อน ลูกสาวที่แสนดี โชคดีที่มีเธอ แม่เจียงเป็นลมเพราะน้ำตาลในเลือดต่ำ ฉันรีบพาเธอมาที่โรงพยาบาลทันเวลา มองผู้หญิงอ่อนโยนตรงหน้า ฉันก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงใบหน้าเย็นชาของเธอในชาติก่อน ทำไมฉันถึงได้มีลูกสาวไม่รู้จักโตแบบเธอ รู้แบบนี้ปล่อยให้สลับเต็กไปก็คงจะดีกว่า ใช่แล้ว ผู้หญิงสูงสักดิตรงหน้าคือแม่แท้ๆของฉัน เพียงแต่ตอนนี้เธอยังไม่รู้ความจริง ชาติที่แล้ว ฉันกลับเข้าสู่ตระกูลเจียงด้วย หัวใจเต็มไปด้วยความหวัง แต่สิ่งที่ได้รับมีเพียงการเมินเฉย และสายตาไม่พอใจจากทั้งบ้าน พ่อเจียงขมวดคิ้ว มองฉันแล้วพูดสั้นๆ สอนเธอให้เป็นผู้เป็นคนหน่อย จากนั้นก็หันกลับไปที่บริษัท ส่วนแม่เจียงก็แค่ทำตัวสุภาพแต่ห่างเหิน ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกแม่บ้านหลิว ตั้งแต่ต้นจนจบในสายตาพวกเขามีเพียงเจียงอี้คนเดียว เจียงอี้ใส่ชุดเดรสผ้าไหมรุ่นลิมิเต็ดพร้อมรองเท้าแมรี่เจนหรูหรา ใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่พอใจ แต่แม่เจียงก็ยังลูบผมปลอบโยนเธอ ฉันเก็บสายตาเย็นชา เทน้ำให้แม่เจียงที่นอนอยู่บนเตียง เธอยิ้มขอบคุณ ฮ่า น่าขันจริงๆ ชาติที่แล้ว ฉันพยายามเข้าครัวทำอาหาร ต้มซุปทุกวันเพื่อเอาใจ แต่ไม่เคยได้รอยยิ้มจากพวกเขาเลย แต่ตอนนี้แค่แก้วน้ำหนึ่งใบ ก็ทำให้แม่เจียงซาบซึ้งใจเหลือเกิน การเป็นลูกสาวของพวกเขามันช่างโชคร้ายจริงๆ แม่เจียงเรียกคนขับรถมา ฉันก็ลุกขึ้นล่ำลาง่ายๆ บอกว่าไม่จำเป็นต้องตอบแทนอะไร เธอเลยฝากเบอร์ติดต่อไว้ ใช่แล้ว วันนี้ฉันจงใจเดินผ่านเพื่อช่วยเธอ เพราะฉันจำได้ว่าชาติที่แล้ว แม่เจียงเคยเป็นลมและมีนักศึกษาคนหนึ่งช่วยไว้ จนได้กลายเป็นบุตรบุญบุญธรรม และเข้าบริษัทเจียง เขาคนนั้นชื่อโคโจหนาน และยังเป็นหนึ่งในคนที่ภักดีต่อเจียงอี้ คอยช่วยเธอรังแกฉันหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันแย่งโอกาสนั้นมาก่อน เขาจะยังปรากฏตัวในตระกูลเจียงอีกไหมนะ ตอนเย็นฉันกลับบ้านพ่อแม่บุญธรรม พ่อโตเมามายเห็นหน้าฉันก็ด่าทันที ตัวทำลายบ้านวันๆ เอาแต่ไปอ่อยผู้ชาย เดี๋ยวข้าก็อาแก แม่โตแกล้งห้าม พอแล้ว พอแล้ว กลับมาทีไรก็เมาเหล้าโวยวาย แล้วก็รีบสั่งฉันไปล้างจาน ฉันก็เชื่อฟังเดินเข้าครัว แต่โถหุยฝูพี่ชายบุญธรรมก็ไม่ปล่อย นางต่ำต้อย ใครให้แกออกไปข้างนอก ไม่ฟังคำพ่อหรอ ดูท่าจะได้ดีแล้วสินะ จากนั้นเขาก็เอาสายเข็มขัดฟาดใส่ฉัน ฉันไม่หลบ เลือกที่จะทนรับแผวพวกนี้ เพราะถ้าไม่มีแผวจะทำให้แม่เจียงสงสารได้อย่างไร เห็นฉันไม่ต่อต้าน พ่อก็เบื่อทิ้งคำด่าตัวซวย แล้วกลับเข้าห้อง วันรุ่งขึ้น แม่เจียงนัดพบฉัน ฉันมัดผมหางม้าสูง ใส่เสื้อผ้าที่ปะปนเก่าๆ แต่ถึงอย่างนั้น ใบหน้าและโครงหน้าที่งดงามก็ยังปิดไม่มิด แม่เจียงเห็นฉันก็ดีใจ มอบกล่องของขวัญข้างในเป็นปิ่นปักผมสวยงาม ฉันยิ้มบาง คุณป้าไม่ต้องเปลืองเงินหรอกค่ะ ของแบบนี้หนูใช้ไม่ได้ แม่เจียงมองฉันอีกครั้งสังเกตเห็นเสื้อผ้าเก่าๆ แววตาเธอเต็มไปด้วยความสงสาร ถ้างั้นให้ป้าไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้นะ ฉันรีบปฏิเสธ แกล้งทำเป็นหญิงสาวผู้เข้มแข็งและเรียบง่าย ถ้าป้าจะขอบคุณ ให้หนูหนังสือเรียนเพิ่มได้ไหมคะ แม่เจียงแทบละลายใจ รีบพาฉันไปห้องสมุด ระหว่างทาง มือแม่เจียงบังเอิญโดนแขนฉัน ฉันสะดุ้ง เธอจึงดึงแขนเสื้อฉันขึ้นดู เห็นรอยฟกช้ำเต็มไปหมดก็แทบร้องลั่น เวียนเวียน ใครทำแบบนี้ ถูกแกล้งที่โรงเรียนเหรอ ฉันส่ายหน้า ไม่ใช่ค่ะ แม่เจียงลังเล สุดท้ายก็ถาม พ่อแม่ของเธอใช่ไหม ฉันเม้มปากแล้วพยักหน้า แม่เจียงไม่อยากเชื่อ ทำไมถึงมีคนทำกับลูกแท้ๆแบบนี้ เห็นเธอตกใจ ฉันหัวเราะเย็นในใจ ใช่แล้ว ชาติที่แล้ว เธอก็เคยเพิกเฉย ต่อบาดแผลของฉันเหมือนไม่เคยเห็น แต่ตอนนี้เธอกลับโกรธแทน มันตลกสิ้นดี แม่เจียงพาฉันไปโรงพยาบาลไทยา ระหว่างนั้นเธอรับสายจากเจียงอี ไม่ใช่ว่าสัปดาห์ก่อนเพิ่งซื้อกระเป๋าตั้งหลายใบหรอ ทำไมยังจะซื้ออีก เอาเถอะเถอะลูกพูดขนาดนี้แล้ว แม่ก็จะซื้อให้ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเอ็นดู พอวางสาย เธอก็หันมาบ่นกับฉัน ลูกสาวจริงๆก่อกวนแบบลิงเสมอ ถ้าเข้าใจเหมือนเธอก็คงดี ฉันก้มหน้ายิ้มเยาะ ถ้ามีแม่ที่เหมือนคุณบ้างก็คงดี เพื่อปลอบฉัน เธอยังซื้อเค้กให้ด้วย แต่ทันทีที่รถออกไป ฉันก็โยนมันทิ้งถังขยะวันจันทร์ฉันกลับไปเรียน ครูบอกว่าจะมีบริษัทใหญ่ๆมาเยี่ยมโรงเรียน ฉันก็มั่นใจว่าเป็นเจียงกรุ๊ปไม่ผิด วันงานฉันสวมชุดนักเรียนสะอาด มัดผมหางม้า ขึ้นพูดในฐานะที่หนึ่งของรุ่น เสียงใสๆของฉันดึงดูดความสนใจทุกคน ครูใหญ่รีบแนะนำ นี่คือโถเวียน ดาวเด่นของโรงเรียน พ่อเจียงที่เคยได้ยินชื่อฉัน แล้วก็พยักหน้าพอใจทันที หลังจากนั้นไม่กี่วัน ฉันได้เข้าร่วมงานอาสาสมัครแจกของให้เด็กยากจน ภาพที่ฉันใส่เสื้อสีแดง ยิ้มสดใส ถูกสื่อถ่ายทอดออกไป จนกลายเป็นคำค้นหายอดนิยม อาสาสมัครที่สวยที่สุด ฉันจึงเริ่มมีชื่อเสียงเล็กน้อย เปิดบัญชีโซเชียลไว้โพสต์เรื่องการเรียน แม่เจียงรู้เข้าก็ตื้นตันใจ เวียนเวียน ลูกเก่งมาก ป้าจะตอบแทนยังไงดี ฉันเพียงยิ้มอ่อน ป้าไม่ต้องให้ของอะไรหรอกค่ะ แค่ป้ามาหาหนูก็พอแล้ว แม่เจียงซาบซึ้งโอบกอดฉันแล้วถาม เวียนเวียน ถ้าอย่างนั้นค่ายฤดูร้อนมหาวิทยาลัยชิงหัว ปักกิ่งเธออยากไปไหม ในใจฉันหัวเราะสะใจ นี่แหละ สิ่งที่ฉันต้องการ ฉันแสร้งทำตาโต จริงเหรอคะ ป้าส่งหนูไปได้จริงๆเหรอ แม่เจียงบีบจมูกฉันเบาๆ แน่นอนจ้า ลูกสาวที่รักเรียนแบบเธอ ป้าก็ต้องสนับสนุนอยู่แล้ว ฉันยกมือไหว้ขอบคุณด้วยแววตาเปล่งประกาย ต่อมาฉันได้เข้าค่ายสมดังใจ ทำความรู้จักผู้คนเก่งๆมากมาย พอกลับมาเพื่อนชื่อเตี่ยม เตี่ยมก็มาบอกลา แต่ทันทีที่หันหลัง เธอก็วิ่งไปหาเจียงอี้ ใช่แล้ว พวกเขาเรียนโรงเรียนเอกชนเดียวกัน เจียงอี้แต่งหน้าเต็ม ใส่ชุดนักเรียนหรู ดูโดดเด่นท่ามกลางฝูงชน ฉันเพียงยิ้มเยาะ แม้ฉันจะเก่งแค่ไหน ก็ไม่มีทางแทนที่ตำแหน่งของเจียงอี้ในใจพ่อแม่เจียงได้ แต่ถ้าเจียงอี้ทำให้พวกเขาผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าเล่า ฉันจำได้ดีว่าชาติที่แล้ว เจียงอี้เคยรังแกเพื่อนนักเรียนหญิงคนหนึ่ง จนเกือบอ้าตัวตาย สุดท้ายขั้วโจวหนานต้องออกหน้าช่วย แต่ถ้าครั้งนี้ไม่มีเขาล่ะ เจียงอี้จะยังรอดหรือไม่ ไม่คิดเลยว่าเราจะเจอกันเร็วขนาดนี้ สุดสัปดาห์ แม่เจียงนัดฉันไปเที่ยว ฉันนึกว่าจะมีแค่เราสองคน แต่เมื่อรถมาถึง เจียงอีก็ก้าวลงมา วินเวียน ป้าตั้งใจจะแนะนำเสี่ยวอีให้เธอมานานแล้ว วันนี้เธออยากมาด้วย พวกเธอสองคนก็ทำความรู้จักกันนะ เจียงอีใส่ชุดลายตารางขาวดำ ดูเหมือนคุณหนูขี้เกียจโดยแท้ พอมองฉัน เธอก็ทำหน้าไม่พอใจ แม่ นี่คือโถเวียนที่แม่พูดถึงบ่อยๆเหรอ ใช่แล้ว นี่คือเวียนเวียน แม่เจียงตอบด้วยสายตาอ่อนโยน เจียงอียิ้มเยาะ บ้านนอกแท้ๆ แม่เจียงดูทันที เจียงอี ลูกพูดอะไรแบบนี้ มารยาทของลูกหายไปไหนแล้ว ใบหน้าที่เคยยิ้มของแม่เจียงพลันมืดลง เธอหันมามองฉันรีบปลอบ เวียนเวียนอย่าไปถือสาเลยนะ เสี่ยวอีไม่ได้มีเจตนาร้าย แค่แม่ตามใจเธอมากเกินไป ฉันเม้มปากทำตาเศร้า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ป้าเจียง